นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อสุภังมรณสติอิมัสสะธัมมปริยายัสสะ อัตถุสาทายชมันเตหิสกจังธัมโม โสตัมโบติ ณบัดนี้ นัตมาภาพ ได้รับประทานวิสัชนา มาอสุภะ <coughs> คาถา พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี โดยอนุรูปแก่กุศล บุญศรีการทานกิจ ที่ญาติสนิท มิตรสหายทั้งหลาย ผู้มีเจตนาเป็นกามาวจรกุศล ขวนขวาย ในกองการกุศล มีการบริจาคทานรักษาศีล เจริญเมตตา ภาวนาสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาเป็นต้น เพื่อจะรู้บาปบุญคุณโทษ ทางผลประโยชน์ในชั่วนี้และชั่วหน้า จึงตั้งตนไว้เป็นอัตตสัมมาปณิธิ ทั้งเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ต่อบิดาบรรดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ อันเป็นปฐมมโกธาส่วนกุศลพร้อมด้วยปัญญาของตน สำเร็จด้วยศรัทธาภาษาทะ ความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ก็จะได้ชื่อว่า หว่านพืชคือกองการกุศลของตน ลงไว้ในบนเขต อันเป็นเหตุให้ได้รับไตรสมบัติสามประการในสัมปรภพเบื้องหน้า ดุจบุคคลผู้หว่านข้าวกล้าลงในเนื้อนาอันดี ย่อมจะรับผล งอกงามแต่ที่ฉะนั้น <coughs> การปฏิบัติธรรม เราต้อง มีความตั้งใจ ตั้งใจที่จะปฏิบัติ มันต้องตั้งใจฟัง ตั้งใจจำและตั้งใจปฏิบัติ เราต้องมีฉันทะยินดีในการที่ปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีความยินดีแล้วทำอะไรก็ไม่ได้เต็มที่ ต้องมีความตั้งใจจริงๆ เช่นว่าการฟังธรรมมันมีสามประการ ฟังธรรมนั้น ท่านบอกว่าแบบภาชนะคว่ำไว้ ถึงฝนจะตกน้ำค้างจะลง หรือจะเทน้ำ มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปในภาชนะได้ อย่างที่สองนั้น ท่านบอกว่าฟังธรรมแบบภาชนะที่รองน้ำรั่ว มันรั่ว ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ข้อที่สามนั้น ฟังธรรมแบบภาชนะสมบูรณ์ไม่รั่ว เปิดภาชนะไว้ เมื่อเทน้ำลงไป น้ำก็จะขังอยู่ในนั้น สามประการ ประการที่หนึ่ง ที่ว่าภาชนะคว่ำไว้ คือการฟังนั้นไม่ได้ตั้งใจฟัง คิดไปเรื่องอื่น เรื่องโน้นเรื่องนี้ คิดไปเรื่อย ไม่ได้เอาใจจดจ่อที่จะฟัง พระเทศจบแล้วไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เทศเรื่องอะไร นี่ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองนั้นท่านบอกว่า เหมือนภาชนะที่รั่ว แต่ตั้งใจฟังอยู่ เวลาพระเทศฟัง แต่ไม่ได้ค่อยสนใจเท่าไหร่ พอออกจากวัดเนี่ยลืมหมด ไม่รู้ว่าพระเทศเรื่องอะไร เทศยังไงบ้าง ก็ไม่รู้ เพราะไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ อย่างประเภทที่สามนั้น คือตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ และตั้งใจปฏิบัติ อย่างภาชนะที่ไม่รั่วนั้น มันถึงจะได้ผล ถ้าฟังแล้วเนี่ย เราไม่นำปฏิบัติ ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมหรือการฟังเทศเนี่ย มันไม่ได้บุญเสมอกันไปหรอก แล้วแต่ว่าคนไหนตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ วันนี้ก็จะเทศ เรื่องอสุภกรรมฐาน คำว่าอสุภะนั้นคือเป็นของที่ไม่สะอาด ของที่ไม่สะอาดนั้น ทุกคนเนี่ยไม่ชอบ เบนหน้าหนีหมด ไม่มีใครชอบ เรื่องไปเจอของเน่าๆ ไม่มีใครชอบทั้งนั้น แต่ว่าผู้มีปัญญานั้น ทำที่ของเน่าๆเนี่ย ให้เป็นประโยชน์เช่นว่าอสุภะนั้นท่านให้เรานะไปพิจารณาซากศพที่เน่า แล้วพองขึ้น ให้พิจารณาอย่างนี้ ให้ไปดู เน่าแล้วจะพองขึ้น มันเป็นของที่ว่า น่าเกลียดขนาดไหน คือคนเราทุกคนนั้น ต้องมีสภาพอย่างนี้ทั้งนั้นตายแล้วก็ เน่าพองขึ้นเคยเห็นซากศพไหมล่ะ ที่คนตายน่ะ ตาย2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน มันจะเน่าอย่างนั้น แล้วเราก็มาน้อมถึงตัวเรา ตัวเราก็เป็นอย่างนี้ ต้องตายต้องเน่าอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่เว้นใครเลย ถึงท่านผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ กลอบไปด้วยบริวารมียศอันล้ำเลิศเหลือหลายล้นพ้นที่จะพรรณนาในที่นี้ ปานดังพระเจ้าสีหนุราชเป็นพระบิดาของพระเจ้าสิริกรุงสิริโทนและพระเจ้าสกมันราช มหาโชดกเศรษฐีผู้มีสมบัติล่วงล้ำปัทท้าวพญาสมราช เศรษฐีกันเวดีผู้น้อยมีแต่สว่างไสวไปด้วยแก้วจิตประการ สกวโร คือที่สุดองค์พระปิ่นเกล้าเจ้าจักรพรรดิผู้ปกครองทวีปสี่ก็ยังหนีความตายไม่พ้น กับอันหนึ่งท่านว่าจะว่าไปใหญ่ ถึงท่านผู้มีบุญญาภิหารจักดาเดช จนพุทธบุตรบวชในสำนักของพระบรมศาสดาจารย์ เป็นผู้ล่วงล้ำเลิศประเสริฐกว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย คือพระโมคคัลลาสารีบุตรเป็นสาวก ยอดยิ่งไว้ฝ่ายข้างหนึ่ง จนที่สุดท่านบอก องค์พระสัพพัญญูผู้เป็นบรมครูในไตรภพก็ยังหลบความตายไม่พ้นใครหลบความตายพ้นบ้าง อันนี้ ไอ้เรื่องความตาย เราต้องพิจารณา ถ้าเราพิจารณาเรื่องความตายว่าเราต้องตาย คนเราเนี่ย มันไม่กล้าทำความชั่ว จะคิดถึงความตายนะ แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราตายไปแล้วเนี่ย ให้เราคิดอย่างนี้นะ ที่มันติดตามเราไปถึงเราไม่เอามันก็ไปกับเราคือความดีและความชั่วคือความชั่วนั้น ติดตามเรานั้น ให้เราเนี่ย ไปทุกข์ทรมาน ถึงจะเกิด ก็เกิดใน อเวจี พ้นจากนรกแล้วก็เป็นเปรตสัตว์เดรัจฉานทุกข์ยากลำบาก ถึงจะกลับมาเป็นคนก็เป็นคนพิการคนง่อยคนเปี้ยต้องขอทานเขากิน ไอ้นี่ กรรมชั่วนะถ้า แต่ว่ากรรมดีนั้น ให้เราเนี่ย ไปในทาง ที่ดี คือแตกร่างกาย แตกสลายไปเนี่ย แล้วก็จะไป เป็นพวกเทวดาพวกเทพอยู่ชั้นพรหม ถึงจะกลับเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่ชั้นดีมีศักดิ์ศรีไม่เดือดร้อนอะไร ให้เลือกเอานะเลือกได้ เราจะเอาอย่างไหนเนี่ยเลือกได้ แล้วแต่ เราชอบใจอย่างไหนเราชอบใจอย่างไหนก็ตั้งใจไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ ความ สมประสงค์ของตัวเอง แล้วเราก็คิดอยู่ว่า เราเนี่ยเกิดมา ต้องตายในดาบหน้า เราเดินไปหาความตายอยู่ทุกวันทุกวัน เราจะต้องตาย เดินมาทุกวัน มันทอนชีวิตของเราไป ถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็เริ่มทำความดี ความชั่วจะไม่ทำ เพราะคนที่ทำความชั่วไม่ได้นึกถึงเรื่องความตายเรื่องเวรเรื่องกรรมตอนนี้ว่า ท่านจึงให้พิจารณา ซากศพ ที่เน่าพองขึ้น ถึงคนจะสวยขนาดไหนก็แล้วแต่รวยขนาดไหนแต่จนขนาดไหนก็แล้วแต่มันมีสภาพเหมือนกันหมดแล้วก็ต่อไป ให้พิจารณาซากศพที่มีสีเขียว พองขึ้นเน่าจนเขียว แล้วก็ให้พิจารณา ซากศพ ที่มีน้ำเหลืองไหลออกมา เอาวันตอม เยอะไปหมดให้พิจารณาอย่างนี้ ถ้าจิตเรา ยังไม่สงบ ให้พิจารณาไปอีก ซากศพที่ขาดกลางตัว พิจารณาไป คือการพิจารณานั้นท่านบอกว่า <coughs> ให้ไปพิจารณา ซากศพ ที่คนตาย ตามป่าช้าอะไรเนี่ยให้พิจารณาอย่างนั้น แต่โดยมาก คนเราจะกลัว เขาเรียกว่า กลัวผี กลัวผี กลัวซากศพ ที่ตายแล้วแล้วถามว่าแล้วตัวเองอ่ะ ไม่กลัวมันตัวเองก็เป็นอย่างนี้ ซากศพเหมือนกันอย่างนั้น แต่เรานั้น มีฤทธิ์กว่าคนตายนะคนตายแล้วมันจะทำอะไรเราได้ เราคนมันเป็นเนี่ยสามารถจะทำอะไรก็ได้ เราจะไม่ควรจะกลัว เพราะคนกลัวไปเองพิจารณาไปเรื่อยๆพิจารณาซากศพ ที่มี แรงกาจิตกินแล้ว พิจไปเรื่อยๆกลับไปกลับมา พิจารณาไป ถ้าจิตยังไม่สงบ ให้พิจารณาว่า <coughs> ซากศพ <coughs> ที่มี มือและศีรษะขาดไปข้างหนึ่งกระจัดกระจายอยู่อย่างนั้นถ้าจิตไม่สงบให้พิจารณาว่า <coughs> ซากศพ ที่มีคนมีเวรกันหั่นเป็นท่อนๆวางไว้ แล้วซากศพ <coughs> ที่ ถูกประหารเนี่ย ถูกประหารเลือดที่ไหลออกมา ให้พิจารณา มันมีหลายอย่างแล้วแต่เราก็พิจารณาไป <coughs> ซากศพที่ถูกประหารที่มีเลือดไหลออก แล้วซากศพ ที่ทิ้งไว้นานๆเนี่ยมีหนอนเต็มไปหมดตายเยอะแยะไปหมด ถ้าจิตยังไม่สงบ ให้พิจารณา ซากศพ ที่มีแต่กองกระดูกพิจารณาอย่างนี้ ให้พิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างนี้ ให้คือว่า โดยอนุโลมและปฏิโลมคือขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมาพิจารณาอย่างนั้น แต่ ถ้าหากไม่มีซากศพนั้น เราก็ <coughs> สมมุติว่าตัวเราเนี่ย เป็นซากศพไปแล้วกัน นอนอยู่ พิจารณา คือเรา คิดนะว่าซากศพตายแล้วเนี่ยที่เราไปดูตัวเราก็เหมือนกันขึ้นอืดเหมือนกัน แล้วอสุภะเนี่ย มันสามารถ ที่จะระงับ ไอ้กามราคะได้นะกามราคะเนี่ย เช่นว่า คนเราเนี่ย ท่านบอกว่า มันติดหนังติดผมติดขนติดเล็บติดฟันติดกระดูก ฉะนั้นว่า ผู้ที่เข้าจะมาอุปสมบท อุปัชฌาย์จึงสอนเกสาโลมาเพราะว่าคนเนี่ยมันติดตรงนี้แหละ ว่าผมสวย เล็บสวย ผิวสวย ฟันสวยนั่นตรงนี้ ให้พิจารณา คือการพิจารณาให้พิจารณาว่าของจริงๆนะมันเป็นยังไง เช่นว่าผมของเราเนี่ย เอาละ ที่อยู่บนศีรษะเราเนี่ยเราก็รักนะโอ้โห รักนักหนาเอาน้ำมันมาใส่เอาอะไร มาย้อมอะไรก็แล้วแต่ให้ มันหอมอะไรเนี่ยแล้วแต่สารพัดที่จะบำรุงเนี่ย มีใครอะไรมาโยนใส่บนศีรษะก็ไม่ได้ ตอนนี้ว่า ก็ลองพิจารณาเนี่ย ถ้าผมของเราอยู่บนศีรษะเนี่ย หรือคนอื่นก็ดี มันหลุดไปแล้วเนี่ยแล้วไปอยู่ในภาชนะ ที่เราจะบริโภคอาหาร หรือน้ำที่เราจะดื่มเนี่ยผมมาอยู่นะแล้วจะดื่มได้ไหม เกลียดที่สุดเลยนะถ้าหลุดจากตัวเองเนี่ยโอ้โห ไม่ได้เลยทีเดียว ถ้าหลุดโยนในภาชนะ ต้องดึงออก ไม่สามารถจะ ดื่มน้ำหรือทานอาหารได้ ผมที่ลงล่วงไป เมื่อเห็นอะไร คล้ายๆกับเส้นผมเนี่ยก็ต้องหยิบออกเข้าใจไปเป็นผมนี่ความรังเกียจ ให้พิจารณาอย่างนี้ อันนี้ ผมนั้น ท่านบอกว่า คืออย่างเข้าไปในศีรษะของเราเนาะ เพียง ปลายเมล็ดข้าวเปลือก แล้วก็ กงกลางป่องเหมือนคันตะช่าง แล้วผมของเราท่านบอกมีประมาณ900,000 เส้น 900,000 ล้าน 900,000 ล้านเส้น ผมนะ มีสีต่างๆกัน มีสีดำก็มี สีเหลืองก็มีสีขาวก็มี เพราะที่เป็นสีขาวนั้นเพราะว่าความชรา บอกให้รู้ นี่ เริ่มแล้วบอกว่า ใกล้ตายแล้วนะ มหาภาวนาที่วัดโสบ้าง นี่ใกล้ตายแล้วผมมันเตือนเรานะ ใกล้ตายแล้ว ให้หาบุญกุศลเอาไว้บ้าง พอผมเตือนไม่เชื่อ เกิดฟันหักอีก ฟันก็เตือนนั่นฟันก็จะจากไป นี่ใกล้แล้วท่านบอกว่างั้นบางทีบางคนเนี่ย ชวนไปเข้าวัดฟังธรรมบ้างจะมาเที่ยวไม่ไป ไม่ว่าง คือไม่อยากไป ถึงไปก็อยู่เดียวเดียวกลับแล้ว ตอนนี้มาขนของเราเนี่ย ท่านบอกว่าขนเนี่ย มีประมาณ9 ล้านเส้นนับเป็นล้านนะแสนก็ไม่เอา ปัดเป็นล้านเลย แล้วยังลงไปในผิวของเรา ถ้าเมล็ดไข่เหา ใครเคยเห็นบ้างสมัยนี้คงยังไม่เคยเห็น ไอ้ไข่เหาเมื่อก่อนนี่เยอะอยู่บนศีรษะเนี่ยเยอะเดี๋ยวนี้มันหายไปไหนหมดไปรู้ เท่านั้นนะ ขนก็เหมือนกัน แล้ว เหงื่อมันออกอ่ะก็ออกตามขนนี่แหละมันก็เป็นของที่ ไม่สะอาดว่าอย่างนั้นเถอะ นี่ตัวของเราพิจารณา แล้วเล็บ ละขา เล็บ มันยาวออกมา เราต้องมันตัดถ้าไม่ตัดนั้น มันจะสกปรกมันจะอมของสกปรกไว้ ต้องมันตัด มันแคะมูลเล็บท่านว่าอย่างนั้นทิ้งไว้ก็จะเป็นของสกปรก แลดูสกปรกจะดำไปหมด นี่มันสะอาดที่ไหนตัวเรา ตรงไหนบ้างที่ว่ามันสวย เล็บของเราเนี่ยต้องมันตัดมันแคะมูลเล็บ เพราะมันของสกปรก แล้วฟันของเรา ปากของเราเนี่ย ต้องมันแปรงฟันมันแคะ มูลฟัน ถ้าไม่แปรงฟันในสัก4-5 วันเนี่ย มันเหม็นจริงๆนะในตัวเราไม่มีอะไรที่จะหอม มันเหม็น ต้องให้พิจารณา ต้องหมั่นแปรงฟัน แปรงอยู่เรื่อยๆ ทำไมแปรงฟันเนี่ยโห มันเป็นของโสโครกสกปรกจริงๆ ต้องหมั่นแปรงฟัน แล้วหนังของเราเนี่ยต้องหมั่นอาบน้ำถ้าไม่อาบน้ำ4-5 วันนะลองดูเป็นไงมัน จะเป็นของโสโครกสะอิดสะเอียนแก่ผู้อยู่ใกล้ๆ ท่านี้ว่า พระใหม่ที่บวชจึงสอน กรรมฐาน5อย่างนี้ เพราะมันเป็นของที่มองเห็นง่าย ในตัวของเราเนี่ย ถ้ายิ่ง ข้างในเนี่ย ยิ่งร้ายกว่านี้ ยิ่งร้ายกว่านี้ เช่นว่าอาหารเนี่ย ที่เรากินไปแล้วหรือบริโภคไปแล้ว แล้วลอง คายออกมาที่เราถ้ากินไม่ได้ไหมไม่ได้ ในตัวของเราเนี่ย ก็มีแต่ไส้ แล้วก็มีมูดคูดเยอะไปหมด เอาเวลา ออกมาเนี่ยออกมาทางขน เหื่อก็ไม่สะอาดเป็นของสกปรกออกมา ทางตะวันหนักทางตะวันเบา มันดีที่ไหนน่ะ ในตัวเรานั่น ของในตัวเรานะ ออกมาดีที่ไหน ให้พิจารณาอย่างนี้ กายคนอื่นกับเราเหมือนกัน เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกันนะ แล้วก็ ให้พิจารณา โดยสี ผมก็สีก็ไม่สวย สันฐานก็ไม่สวยกินก็เหม็น ที่เกิดที่อยู่ของผมคนนี้ก็เกิดอยู่ในที่ปุโปโลหิตใน น้ำเลือดน้ำหนองอยู่ในนั้นน่ะ แล้วมันสกปรกมันสะอาดที่ไหนจ้ะ แต่ท่านว่า คนเนี่ย ถ้าไม่พิจารณาเนี่ย เห็นของ ทั้งสิ่ง ห้าที่กล่าวมานี้เขาประดับตกแต่งไว้ภายนอก ก็เข้าใจว่าเป็นของสวยงามของจริงก็หลงละเลง ไปตาม ไอ้ที่เขาตกแต่งไว้ แต่ไม่ใช่ของจริงเขาแต่งไว้ แต่ผู้มีปัญญานั้นพิจารณาให้เป็นของ <coughs> ปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก เป็นของปฏิกูล ถ้าหากว่าเรา พิจารณาให้เป็นของปฏิกูลนั่น คือมันจะทำให้เกิด <coughs> สมาธิ สมาธิแล้วก็เป็นประธานของปัญญา คือมันก็เบื่อ ร่างกายของเรานี่ใครคนไหนว่าสวยๆมันก็เหมือนกันทั้งนั้นข้างในเหมือนกันทั้งนั้น เหมือนกัน แล้วไม่สวยตรงไหน ถ้าหากว่าเราพิจารณาเนี่ย <coughs> กามราคะเนี่ย สงบ ไม่เกิด คือเรื่องอสุภะเนี่ยเป็นของน่าเกลียด ถ้ามีปัญญาพิจารณานะ ทำให้ของน่าเกลียดเนี่ยเป็นประโยชน์คือพิจารณาเป็นอสุภะไป คือพระ ที่พิจารณาอสุภะเนี่ยคือสำเร็จเป็นได้มรรคผลก็หลายองค์นะ พระพุทธเจ้าท่านก็สรรเสริญว่าให้พระภิกษุเนี่ยไปอยู่ตามป่าช้า ไปพิจารณาซากศพ แล้วได้เกิดสติปัญญาว่าเราก็เหมือนกัน มีใครมั่งในโลกนี้เกิดมาแล้วไม่ตาย ตายทั้งนั้นทุกคนเหมือนกัน แต่ที่สำคัญว่า เมื่อเราตายไปเนี่ยเอาความดีไปให้เยอะๆความชั่วอย่าเอาไป ทิ้งไว้ในโลกนี้แล้ว ไม่ต้องเอาไป เอาละนะ เทศนาประโยชน์เน ในอวสานเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจ บุญกุศล และคุณพระศรีรัตนตรัย จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นวระปัจจัยอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุ <coughs> วรรณะสุขะพละ ถ้าท่านปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบพิธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทานวิชนา ในเรื่องอสุภ กรรมฐานก็พอสมสมัยได้เวลาขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้